นำน้ำตาลผสมกับสีแดงและเตรียมบีกเกอร์สองบีกเกอร์บีกเกอร์แรกเราได้จุดตะเกียงไฟเพื่อให้มีอุณหภูมิสูงและ บีกเกอร์ที่สองอยู่ที่อุณหภูมิห้อง เราได้เทน้ำตาล ลงไปทั้งสองบีกเกอร์ จะ จะสังเกตได้ว่า น้ำตาลจะละลายได้ดีที่อุณหภูมิที่อุณหภูมิสูงสรุปคืออุณหภูมิมีผลต่อการละลายของสาร
ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างโจทย์การเตรียมสารละลาย นำเอทานอลปริมาตร สามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร มาผสมกับน้ำปริมาตร สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร จะได้สารละลายเอทานอลมีความเข้มข้นร้อยละเท่าใดโดยปริมาตร ซึ่งเราสามารถหาได้โดยใช้สูตร ปริมาตรตัวละลาย ส่วนปริมาตรของสารละลายคูณหนึ่งร้อยดังนั้นความเข้มข้นของสารละลายเอทานอล เป็นร้อยละหกโดยปริมาตรค่ะ